แม่ก็เอาตายแล้วไม่มีรถ คือยังไม่ได้เริ่มขายของเลย เราต้องเสียตังค์แล้ว ขณะนี้นั่งรอมาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆ คนเยอะจริง แต่เขาไม่ซื้ออะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันที่แม่จะต้องไปเตรียมที่ที่จะขายของเป็นเหมือนตลาดนัดนะ แต่ว่าเป็นตลาดใหญ่ เรามาเตรียมตัวกัน แต่ว่ามันจะมีเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือแม่จะขายของพรุ่งนี้แล้วก็มะรืน แล้ววันเนี้ยจะต้องไปเตรียมของใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ยสามีนะคะพาไปดูที่ที่จะขายของ แล้วปรากฏว่าพอไปดูที่ตอนขับรถกำลังจะกลับบ้านไอ้คนที่เขาขายรถให้รถแม่ที่ใช้ทำงานนะลงขายไว้นานมากแล้วหลายเดือนแล้วจู่ๆเขาโทรมาเขาบอกว่ามีคนสนใจรถคุณ แล้วเขาซีเรียสมาก เราก็เลยอ่ะโอเค จะต้องเอารถไปให้เขา แล้วก็เขาจะเอาไปล้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้คนมาดูอะไรเงี้ย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็บอกว่า เออเขาสนใจจะซื้อนะ เราก็ใจแป้วแล้ว เราต้องจำเป็นต้องใช้รถใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไปขายของ แต่ตอนเราก็ดีใจตอนที่เขาบอกตอนแรกว่าเออถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคนที่เขาขายรถอ่ะเขามีรถให้แม่ยืม แต่พอคุยกันเรื่องนี้เสร็จเขาก็บอกว่าผมมีข่าวร้ายจะบอกคุณบอกข่าวร้ายอะไร รถที่ผมจะให้คุณยืมอ่ะตอนนี้ผมขับไปที่ ร้านอะไรมันขาดก็ไม่รู้เขาบอกเขาต้องเอาไปซ่อม แม่ก็เอาตายแล้วไม่มีรถ และที่สำคัญก็คือ แม่จะต้องใช้รถวันนี้เพื่อขนของไปเตรียมไว้ก่อนงานเริ่มพรุ่งนี้ก่อนเริ่มขายพรุ่งนี้ แล้วทีนี้จะทำยังไง ก็เริ่มเครียดแล้วนะ คือเราจำเป็นต้องใช้รถจริง ๆ เราไม่ได้ plan ไม่ได้อะไรเลยแต่ดีที่คุณสามีเขา <coughs> บอกว่างั้นเราก็ต้องเช่ารถเออเราก็โอเค แต่เราก็แบบว่าคือยังไม่ได้เริ่มขายของเลย เราต้องเสียตังค์แล้ว และเช่ารถเนี่ยมันไม่ใช่แค่100-200นะมันเป็นถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะแบบ2,000กว่านั่นแหละ แต่ว่าเออมันก็เราทำอะไรไม่ได้ไงเพราะเราต้องการรถแล้วเนี่ยที่กำลังเตรียมตัวอยู่เนี่ยคือกำลังจะไปเอารถนะแล้วที่สำคัญรถในเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันไม่มีให้เช่ามันเต็มต้องไปอีกเมืองหนึ่งคือมันฉุกละหุกมากเดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปดูสถานที่ที่แม่จะไปขายของนะ ตลาดนี้คนเยอะกว่าตลาดก่อน เราก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ว่าเราจะขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะพาไปกางเต็นท์ไม่ใช่กางเต็นท์นอนนะกางเต็นท์เพื่อจะขายของเพราะมันอยู่ข้างนอกและที่สำคัญวันนี้ก็คือมีลมกลัวเต็นท์มันจะปลิวเพราะว่ารอบที่แล้วที่ไปขายตลาดรอบที่แล้วลมแรงมากเต็นท์จะปลิว เดี๋ยวไปเจอกัน มาถึงที่รับรถแล้วนะคะ ไปดูกันว่ารถคันไหนนุ่นสามีอยู่ตรงนู้นแหละ นู่นคันนู้นนะคะ นี่คันนี้ตรงกลาง ได้แล้วนะคะ มาแล้วนะ รถเก่า อาจจะไม่เก่ามากหรอกมั้งเขาอาจจะแบบใช้งานปรับเก้าอี้สูงก่อน ตัวเตี้ย ยังไม่เต็มดีนะคะ เดี๋ยวเราไปขนของที่บ้านอีกนะ ที่ตรงนี้นะคะ นี่ ใกล้อีก้า ดูตลาด ตลาดใหญ่ จัดเสร็จไปเปราะหนึ่ง ขณะนี้นั่งรอมาประมาณ4 ชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆ คนเยอะจริง แต่เขาไม่ซื้ออ่ะ มีคนมาช่วย ให้ดู บรรยากาศนะ เวลามองออกไปนอกร้าน มันมีคนนะ